สวัสดีครับ วันนี้เกษตรบ้านบ้าน จะมาแนะนำ ต้นไม้ที่ปลูกไว้ในสวนนะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอ มะขามนะครับ มะขามก็มีมะขามหวานกับมะขามเปรี้ยวนะครับ แต่ต้นที่ผมเอามาปลูก ทุกต้นเลยนะครับ ทุกต้น ซึ่งจำนวนมาก ก็เป็นมะขามเปรี้ยวทั้งหมด ซึ่งมะขามเปรี้ยวที่นี่ชาวบ้านเขาไม่ค่อยนิยมปลูกนะครับ เขานิยม ปลูก และอยากได้มะขามหวาน เสียมากกว่า ซึ่งต้นกล้า ที่ ได้มาปลูกในสวนตรงนี้นะครับ ผม ได้ขอเมล็ดนะครับ ที่ชาวบ้านเขาเอามะขามสุกแล้วก็เลาะเนื้อมะขามออกไป เหลือเมล็ดนี่เยอะมากเขาจะพาไปทิ้งนะครับผมก็เลยขอเข้ามานะครับเพราะว่าอยากได้ มะขามเปรี้ยว มาปลูกไว้เป็นแนวรั้วนะครับ เพราะ มะขามเนี่ย เป็น ไม้ชนิดหนึ่งที่ เหมาะสำหรับ ทำไม้ รั้วมีชีวิตอีกชนิดหนึ่งที่สวยงาม และก็สามารถดัดหรือตัดให้เป็น รูปลักษณะตามความ พอใจหรือตามความต้องการของเราได้ด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็เลยได้เอาเมล็ดมาเพาะ ลงถุงดำก่อนนะครับ เลี้ยงต้นกล้าให้เจริญเติบโตได้ประมาณสักคืบหรือสองคืบหรือแล้วแต่ ความต้องการของเรานะครับ การเพาะลงในถุงดำก็ ใช้ประมาณ สองถึงสาม เม็ดนะครับ ฝังลงไปแล้วก็รดน้ำไม่กี่วันก็ออกนะครับแล้วก็เลี้ยงไว้ให้สมบูรณ์ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับ ถ้าเราไม่มีเวลา ที่จะ เอาดินใส่ถุงดำ นะครับเราก็สามารถที่จะเอาเมล็ดมะขามที่เราเสียมไว้แล้วเนี่ย ปลูกลงดินได้เลย โดย เอาจอบหรือเสียมขุดเป็นร่องนะครับ ตามที่เราต้องการว่าเราจะเอา คดโค้งหรือจะเอาตรงนะครับ พอขุดร่องเสร็จเราก็หว่าน เมล็ดนะครับ เรียงกันไปนะครับ อาจจะหว่านคืบหนึ่งหรือ สองคืบหรือ สัก นิ้วหนึ่งก็นี้แล้วแต่ความต้องการของเรานะครับแล้วก็กลบแล้วก็รดน้ำทุกวัน ไม่กี่วันก็ออกนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู แนวรั้วที่ปลูกด้วยเมล็ดโดยที่ไม่ลงถุงชำนะครับ คือเป็นเมล็ดปลูกลง บนดินเลยนะครับแต่ว่าแถวนี้ก็ เป็น มะขามที่ เราปลูก ลงถุงชำก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูที่ปลูกลงดินกันเลยนะครับ